ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม oatzas gamershow วันนี้ผมก็จะมาถ่าย มายากลกันนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์มาก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ มันอยู่ในมือผมนะครับ นี่นะหนึ่งสองสาม หายไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาใหม่หนึ่งสองสาม ไม่ตัดต่อวิดีโอนะครับ นี่คือ มายากลไม้จิ้มฟัน ถ้าใครอยากจะรู้ก็ ทักมาใน Facebook หรือใน LINE ผมก็ได้นะครับ ID OATZAS เอ้ยไม่ใช่ OATZA66 หรือเฟซก็บุรพาน้อยสิริภาษาไทยครับ บอลไม้สระอูรอเรือ พอพานสระอา นอหนูเว้นวรรคแล้วนอหนู ไม่โทออ่างยอยักษ์ สอสาราสระอิรอเรือสระอินะครับก็ทักมาใน Messenger แชทกับผมคุยกับผมก็ได้นะครับ ผมว่างตลอดครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากทุกคน ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ